สวัสดีครับ คำสำคัญเพื่อเข้าใจประเทศจีนในซีรีส์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กองทุนเส้นทางสายไหมครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Silk Road Fund เกี่ยวกับการเงินนี่ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้กันก็คือธนาคารเพื่อการลงทุนพื้นฐานเอเชียหรือ AIIB เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะครับ สำหรับกองทุนเส้นทางสายไหมหรือ Silk Road Fund เนี่ย ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศตั้งแต่ปี 2014 หรือ 2557 นะครับ เดือนพฤศจิกายนวันที่ 8 ว่าจะจัดตั้งกองทุน เป็นเงินถึง 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ภายในเดือนเดียวท่านเองครับ ได้มีการจัดตั้งแล้วก็จดทะเบียนกองทุนนี้ขึ้นที่ปักกิ่ง สำนักงานใหญ่อยู่ที่ปักกิ่งครับ การตั้งกองทุนนี้ก็เพื่อที่จะสนับสนุน 3 เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการสนับสนุนการ สร้างโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องที่2ก็คือเรื่อง จัดทำเรียกว่าเป็นการพัฒนา เพื่อความยั่งยืน หรือเพื่อเป็นกองทุน สนับสนุนการพัฒนาเพื่อการยั่งยืน ประการที่3ก็คือ สนับสนุนในเรื่องของ อุตสาหกรรมการผลิต คำว่าอุตสาหกรรมการผลิตก็ได้ตั้งแต่การผลิตเริ่มต้นไปสู่การผลิต ถึงระดับที่เรียกว่าเป็นไฮเอนด์นะครับ โดยพิจารณาทุนนี้ทั้งหมดให้กับประเทศต่างๆตาม แถบเส้นทางสายไหม ซึ่งขณะนี้กองทุนที่ว่า 40,000 ล้านเหรียญเนี่ย นับเมื่อเดือนพฤษภาปีนี้นะครับ ใช้ไปแล้ว 29,000 ล้านเหรียญโดยประมาณ ซึ่งถือว่า เกินกว่าครึ่งแล้วก็มีประโยชน์มาก สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เดิมทีเดียวโลกเราก็มีองค์กรทางด้านการเงินหรือกองทุนอยู่แล้วที่เราเคยได้ยินคือ IMF นะครับหรือ World Bank ก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่ง ADB นะครับหรือธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย เนื่องจากว่าแนวคิดของท่านสีจิ้นผิงก็ บอกว่านี่ไม่ได้มาแข่งขัน แต่เพื่อมาเติมเต็ม ในหลายๆจุดที่อาจจะมีเงื่อนไขที่ทางประเทศต่างๆไม่สามารถจะ ขอรับการสนับสนุนจาก IMF หรือ ADB ได้ เพราะฉะนั้นกองทุน เส้นทางสายไหมนี่จึงเป็นกองทุนที่เปิดกว้างมาก แล้วก็ ถ้าจะบอกไปแล้วก็คือการเชื่อมต่อโครงข่าย ที่สำคัญที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ที่สำคัญยิ่งหรือเป็นจุดแห่งความได้เปรียบ ในเชิงกายภาพของเส้นทางสายไหมนั้นก็จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการสร้างโอกาสในการพัฒนาของประเทศต่างๆตามแผนการพัฒนาของประเทศ ประเด็นของกองทุนเส้นทางสายไหมเนี่ยมีคำ พูดหรือก็อาจจะเรียกว่าเป็นคำ กังวลของประเทศที่อยู่ในแถบนี้ก็ว่าจะก่อให้เกิดการสร้างหนี้ขึ้นมาหรือเปล่า จริงๆเรื่องนี้เราจะคุยกันทีหลังนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือ อยู่ที่การเลือกวิธีการในการที่จะ ทำโครงการรวมทั้งการเลือกวิธีการในการที่จะ ใช้คืนต่างหาก ความหมายก็คือว่าอยู่ที่เจ้าคนลงทุนนะครับเพราะกองทุนนั้นมีเงื่อนไขอยู่หลายๆเงื่อนไข เพราะงั้นประเด็นของ กองทุนเส้นทางสายไหมจึงเป็น เรื่องที่เราน่าจะต้องติดตามให้ใกล้ชิดแล้วก็ให้ละเอียดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาที่เรียกว่าเป็น debt trap หรือโครงสร้างหนี้สาธารณะในโอกาสต่อไปครับผมอยากจะขอฝากคำถามกับผู้ที่ติดตามรายการเราทุกคนนะครับว่า จริงหรือไม่ที่กองทุนเส้นทางสายไหมมาสร้างภาระหนี้ให้แก่ประเทศที่ได้มีการกู้ยืมอันนี้แล้ว เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร กองทุนเส้นทางสายไหมเนี่ยสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยจะสร้างภาระหนี้ให้กับประเทศไทยจริงหรือเปล่า ถ้า มีการสร้างภาระแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรหรือเราจะเตรียมตัวเพื่อเข้ากับกองทุนนี้อย่างไรครับ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆให้ท่านได้ชมต่อไปครับ